ครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับ จากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับ ครับ วันนี้เล็กขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นตัว Honda CRV นะครับ ตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวตัวนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ อันนี้เราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ลูกค้าพิเศษเลยนะครับ อ่า ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ลูกค้า อ่า ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ครับ สภาพรถนี่สวยมากเลยครับ ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการแล้วนะครับ อ่า สภาพโดยรวมนะครับ สวยเลยครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพไม่เคยเปลี่ยนชิ้นเลยนะครับ แต่เก็บสีมีเก็บสีมานะครับ สภาพโดยรวมสวยเป็นรถมือเดียวนะครับ มาพร้อมบันไดข้างนะครับ อันนี้ของแท้เลยครับ สวยมากครับ อ่า ออปชั่นมาเลนวอชนะครับ กล้องมองมุมอับนะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ เติมน้ำมันได้ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้ได้หมดเลยนะครับ เป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า ฝาท้ายนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ครับ สภาพภายในนะครับ เป็นสีดำนะครับ สวยมากครับ อ่า แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ สวยเลยคันนี้ครับ ถ้าใครมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยนะครับ ภาย อ่ะ มาดูเบาะแถวสองนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะสามแถวนะครับ ลูกค้า อ่า ภายในสะอาดมากนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดเลยนะครับ สวยครับ คันนี้ อ่า มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้า อ่า ตัวนี้ full option เลยครับ ลูกค้า ใครมองหาอยู่นะครับ อ่า แนะนำเลยครับ คันนี้สวยจริงๆครับ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยครับ full option เลยครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กิโลครับ สภาพนี้สวยเลยนะครับ ลูกค้า ใครมองหาอยู่นะครับ รีบเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ โชว์รูมเปิดทุกวันนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ เบอร์เล็กจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ เจ็ดสามห้า สองสามหกแปด นะครับ เข้ามาติดต่อเล็กได้นะครับ ถ้า walk in เข้ามาก็ขึ้นมาคุยรายละเอียดกับเล็กได้นะครับ ครับ ไงเดี๋ยวเล็กขออนุญาตรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ รีบเข้ามาชมรถได้ครับ สภาพแบบนี้หายากมากครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ไม่มีตำหนิเลยครับลูกค้า อ่า เล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ